ไหวอยู่แล้วเรามีคอลลาเจนอยู่กลัวอะไร
โอ้โห นั่นแหละที่น่ากังวลเลย
ทำมันน่าสดชื่นไง
คอลลาเจนเพื่อสุขภาพ
เองนี่มันเลือดร้อนดี
โคตรปั่นเลยครับผมอย่างชอบ อวยเกิน มีคอลลาเจน พูดเหมือนอันนี้เลยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ พี่ไวบนมีครับตัวนี้
เชียร์ระเบิดตูดมา
ชื่อโคตรปั่นเลยคอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัม โอ้ จะหลุด เอ้ย แน่แบบ แหมไม่โดดขึ้นมาเลยทีนี้
ใจโดนไป
อุ้ยโหเกือบถอนซูมออกมาแล้วพี่ ไวบนเคลียร์ เอ้าเพื่อนเข้าบีแล้วด้วยวะ
แล้ว
หันไปเพื่อนเข้าบีเรียบร้อยแล้ว เอาเรื่อง โคตรโหดเลยทุกคน โหด้านข้างบ้านผมมีงานบวชนะครับถ้าเสียงเข้านี่ผมต้องขออภัยเลยนะ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับถ้าเสียงดนตรีค่อนข้างดังเหมือนกัน อาจจะ ฟังเสียงเกมไม่ค่อยได้ด้วย <laughs> ใช้จิตสัมผัสแล้วงานนี้ <laughs> มา M200 เล่นยาวๆเลยจากที่แบบไม่ค่อยชอบนะตอนนี้แบบเข้าไม้เข้ามือแล้วทุกคน <laughs> เริ่มจะชอบแล้ว M200 แล้วโอ้โห T77 คมกริบ นิ่งกริบ ไปบน อันแน่มุมเดิมเลย โอ้โห เฮ้ย ไปนู่นแล้วครับเพื่อนเรา หลุดไปไหนแล้ว หน้าบีพี่สวยครับโอ้โห เกิน คนนี้เล่นโคตรโหดเลยโอ้โห โห T77 ลายนี้ไม่เห็นมานานมากนะ เขายังมีอยู่อย่างนี้โอ้โหของแรเลยนะครับ
อะไรนะ
เอาเรื่องว่ะ ทีมงานคุณภาพ แค่เลเวล1ที่โคตรมหาโหด เกินปุยมุย ใบบนไม่มาแล้ว โอ้โห ผมโคตรชอบเลยเวลาที่สไนนัดเดียวล่วงนะครับเฮ้ยหน้าบีกล้องเขียวพี่
แม่งดักซ้ายนะมาดัก
หน้าบีกล้องเขียวกล้องเขียวพี่หน้าบีนะครับมีตัวหนึ่ง
โอ้โหไว้บน อยู่ไว้ล่างนะ
สวยครับหน้าบีตาย
ไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่าง
อันแน่กลาง วางให้พี่วางเปิดวางเปิด คือการที่เรายิงสไนแล้วนัดเดียวล่วงเนี่ยเป็น feel ที่กู๊ดที่สุดแล้วนะครับ
Bomb has been planted.
<laughs> ของการเล่นสไน แม้ว่าจะเป็นสไนที่เราไม่ถนัดนะแต่ถ้านัดเดียวล่วงเลยก็โอ้โห perfect <laughs> ดีต่อใจนะครับผม ลงยาวพี่ล่าสุดกลางครับตัวนี้ เฮ้ยเพื่อนมาทำอะไรข้างเรา โอ้ผมเริ่มจะบ้าจี้แล้วจากชื่อคอลลาเจนตัวเองเนี่ย <laughs> ขำค้าง ตายครับ โอ้โหเนี่ยทุกคน การที่ snipe แบบเม็ดเดียวจอดน่ะ คือแบบ ที่สุดของการเล่น snipe นะทุกคนสำหรับเกม Point Blank นะครับ
นี่ถ้ามาแข่งไหมแบบเราลงแข่งเลยไหม
เฮ้ยเกิน <laughs> บนตาย เพิ่งเข้าแคมป์มาอยู่ด้วยกันวันแรกชวนทำทีมแล้วนะโอ้โห แต่ว่าของจริงครับนี่คือแบบเพิ่งมารวมตี้กันนะแต่ว่า เล่นเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วเฮ้ยโอ้โหไม่ตายกลางซ้ายพี่ หน้าเอหน้าเอเจ็บมาก สวยครับ ประตูคู่สวย โอ้โห สไนผมนี่เดินสบายเลยครับปืนกลนำแบบนี้
Bomb has been planted.
ปกติผมจะเป็นแบบสาย snipe วิ่งนำปืนกลนะแต่พอมาอยู่แค่นี้คือแบบ สังเกตแล้วอยู่หลังปืนกลตลอดนะครับเพื่อนนี่คือแบบแทงสุดขีดอะ โคตรทีมเวิร์ก สเมิร์ฟ <laughs> สเมิร์ฟทั้งตี้ สวยครับ โอ้โห เกิน <laughs> อวยทางคลิปนี้เราอวยคนในทีมอย่างเดียว <laughs> เล่นโหดเกิน โอ้ใบบนนี่เม็ดเดียวจอดตลอดว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะ <laughs> ขิงตัวเองอะ ปกติยิงเม็ดเดียวไม่ค่อยร่วงนะ เกมนี้แบบต้องใส่จะเป็นเลือดร้อยนะครับเลือดร้อยกว่าๆไม่ถึง132มั้ง
Bomb has been planted.
สวยครับโอ้โห ไม่ทันได้ยิงนะเมื่อกี้ไว้ล่าง
กลางออกนะอยู่รูปปั้นกลางอยู่รูปปั้นตาย
ไว้ล่างไว้ล่างแตงสวยครับ โอ้โห
Red team win.
โคตรตึงโคตรอันตรายเอาตรงการที่เราเล่น snipe ได้แบบนี้นี่ผมบอกตรงนะว่าส่วนหนึ่งมีผลจากการเล่นของเพื่อนในทีมด้วยนะครับเนี่ย
พูด
ถ้ามีเสียงดนตรีหรือเสียงไมค์เข้าไปในคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่างานข้างบ้านผมเขาเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะไปร่วมงานด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะครับ โอ้โหกะช่วยแค่นี้วอลขึ้นเลเวล2กันนะ <laughs> ต้องดูก่อนว่าเขาจะวอลกันถึงด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามีคนผมก็เล่นนะ <laughs> ยาวๆเลยครับ อย่างที่บอกนะทุกคนเนี่ยคือการที่เราเล่น snipe แล้วเดินได้อิสระแบบเนี้ย ดูดีทุกคนส่วนหนึ่งเนี่ยมีผลจากเพื่อนในทีมเยอะมากๆเลยนะครับ อีกบน คือด้วยความที่เพื่อนเราเล่นโคตรมหาโหดนะ <laughs> ดูดิแล้วความเป็นทีมเวิร์กแบบ เหมือนเล่นด้วยกันมานานนับ10 ปี <laughs> มาแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> อุ้ยเม็ดเดียว เม็ดเดียว โคตรชอบเลยเวลา snipe เม็ดเดียวร่วงเลย น่าจะข้างบนนะครับพี่ อ๋อ อุ้ยเหลือ2 คน สวย โอ้โห ที7เรายิงกันแบบนี้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้มาเล่นๆนะครับตีนี้นี่ <laughs> เฮ้ยกลางออกมาแล้วพี่ใกล้ใกล้เลย เจอนะกลาง ผมพูดถึงสไนนัดเดียวตายผมอยากลองเล่นบาเลตถาวรที่มาขายในงานเกมใหม่มากเลย ไว้ล่างไว้ล่างพี่ไว้ล่างเข้าไปแล้ว ไว้ล่างเจอพี่ สวยกลางออก กลางจะเข้าไว้ล่าง สวยครับ โหแจ้งตำแหน่งปุ๊บเพื่อนเก็บแจ้งตำแหน่งปุ๊บเพื่อนเก็บให้ โคตรทีม <laughs> อุ้ยสวยครับ
เฮ้ยบ้าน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 
โหแต่เพื่อนผมที่ไปรอซื้อบาเลตที่งานเกมบอกไปตั้งแต่เช้ายังไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้เพื่อนผมจะไปซื้อกันทันหรือเปล่านะ ก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนผมที่ไปงานเกมไปแล้วครับ <laughs> อ๋อตัวนี้เจ็บใช่ไหมพี่เฮ้ยอีกตัวกลางวะ อ๋อตัวท้ายด้วย <laughs> สภาพ โอ้โหวางเอ
Bomb has been planted.
คือถ้าบุญวาสนาเราถึงก็อาจจะได้ลองเล่นนะครับบาเลตใหม่ <laughs> ไม่รู้นะเพราะว่าโหคนต่อคิวกันเยอะมากนะครับเพื่อนผมบอก เฮ้ยเสียง ว่าแล้วได้ยินเสียงย่อง <laughs> เกือบไปนะครับ ผมแล้วผมนึกว่าเหลือ2ตัวด้วยนะ
Bomb defused.
มัวแต่พูดนะครับ
Blue team win.
สมาธิไม่อยู่กับเกมเลย หลอดแคนมัน 99% แล้วนะครับไม่แน่จบตอนนี้อาจจะอัพเวลนะ
สู้ๆเด้อสามเพชรหนึ่งดาวสองดอกสามดอก
ครับผม <laughs> โอ้เจอของจริงแล้วทุกคน ระวังดันนะพี่ระวังระเบิดสุด โอ้โหระเบิดโคตรเยอะนะครับ โอ้โหเฮ้ยเชแท็กยิงตัว132เม็ดเดียวร่วงว่ะทุกคน <laughs> อะไรวะครับเนี่ย เป็น feel ที่กูดมาก <laughs> กลาง เฮ้ยใต้สะพานกลางพี่ อุ้ย กลางซ้ายกลางซ้าย อุ้ยไม่โดน โอ้พลาดได้ไงสวยครับ เกือบไปนะครับ
All right,
โหเพื่อนในทีมเราไว้ใจได้ครับผมนี่ เหมือนที่เพื่อนไว้ใจเรานี่ไว้ใจคอลลาเจน เฮ้ยกลางลูกปั้นครับ สวย ล่าสุดไหวบนตัวหนึ่งพี่ เฮ้ยไว้บนตัวท้ายพี่ไว้บนตัวท้าย ล่าสุดนะ สวยครับ โห เนี่ยที7อะไรเนี่ยผมโคตรชอบเลย สีแบบ <laughs> โคตรเฟี้ยวนะผม
All right, let's move out.
เฮ้ยเอาจริงงานเกมรอบนี้นี่มีคนชวนผมไปเยอะมากนะครับแบบว่า ผมก็อยากลองไปสักครั้งแล้ว <laughs> แต่เล่น PB มาไม่เคยไปงานเกมเลยครับ เม็ดเดียวอีกแล้ว อุ้ย snipe อุ้ย โอ้โหเอาแล้วไง <laughs> เขา snipe มางัดแล้ว สุดท้ายพี่ สวย เอาเรื่องครับผม โห timing เขาโคตรดีเลยวะคนเนี้ย เล่นแบบ step เอาจริงผิวก็ผมเยอะเลยนะ <laughs> เขาเล่นโคตรผิวเลยครับ โอ้ชอบอะที่ M200 แบบเม็ดเดียวจอดอะโคตรชอบเลย โอ้โห เรายิงโดนตัวหน้าตัวหลังมานะ สวยครับ เฮ้ยไปบนไปบนพี่ มีนะ โอ้โห สวยครับผม เข้าทุกเม็ด
Okay, let's go.
จะเสียดายครับว่าผมติดธุระที่บ้านนะไปไม่ได้จริงๆครับ คือตลอด3 วันเลยด้วยไงประเด็นอะ เพื่อนผมเขาไปกันวันเดียวนะ จริงผมว่างวันสุดท้ายครับแต่ก็อาจจะไม่มีเพื่อนไปด้วยแล้ว <laughs> โอ้โหพูดแต่พูด เอ้ย โอ้โห เพื่อนเราแบบเมื่อกี้เข้าทุกเม็ดเลยนะมาถึงโดนกระสุนทุกเม็ด <laughs>
Okay, let's go.
เอาเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจบตาที่ผมไปแล้วพี่
โอเคครับ เหมือนคนจะวอจะไม่พอแล้วจบนี้ ต้องดูอุ้ยโดนด้วยนะอุ้ย มาว่ะ M200 โคตรเข้าข้อนะครับวันนี้ เอ้า สวยพี่เอ้า เฮ้ยยิงกันเกินไปปะวะ
พี่นอน
Red team win.
เอาเรื่องครับผมเกิน เหมือนพี่ๆเขาจะพักกันแล้วนะครับผมเพราะว่าคนไม่พอแล้วทุกคน <laughs> วอต่อไม่ได้นะครับเป็นไงทุกคนแค่ได้เข้ามาอยู่ในแขนนี้ก็รู้สึกเหมือนมีบัฟขึ้นมาทันทีนะครับ <laughs> มันมากเลยนะครับได้วอลพี่ๆเขาตีนี้นะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณตรงนี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับถ้ายังไงถ้าพี่เขามาวอลกันต่อผมก็อาจจะมาวอลด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เสียงที่งานด้านข้างบ้านจะดังมากเลยนะถ้าเสียงเข้านี่ต้องขออภัยจริงนะครับทุกคนอาจจะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะแต่ถ้าเขาวอลต่อเดี๋ยวผมมาเล่นต่อนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ